นะฮะ นี่นะครับโรงแรม Riverside Bangkok นะครับ โรงแรมนี้ก็มีเรือดินเนอร์นะฮะชื่อว่าเรือ Riverside นะครับ เรือ Riverside นี่ก็จะมีทั้งเรือที่เป็น à la carte แล้วก็เรือที่เป็นบุฟเฟ่นะครับ à la carte ก็โอเคนะฮะเพื่อนผมก็เคยนั่งอยู่นะครับ เพื่อนผมเคยนั่งลำนี้